สำหรับความสุขนะแพรก่อนที่เราจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันกับแพรอีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปปกคลิปอีกเช่นเคยนะคะ ว่าวันนี้แพรจะมาแนะนำดีท็อกตับนะคะ ซึ่งดีท็อกตัวนี้เป็นดีท็อกที่แพรกินเองนะคะ แล้วก็เคยให้คุณพ่อกินแล้วด้วย มันดียังไงนะคะแล้วก็ทานยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาเช็คตับกันเลยนะคะ ว่าตับเราอ่ะมีปัญหาหรือไม่เช็คยังไงนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนเมาค่ะ <laughs> ก็คือถ้าเราเมานะคะ แล้วเราตื่นขึ้นมาไม่มีอาการแฮงก์อย่างเงี้ยก็แสดงว่าตับเราอะยังทำงานได้ปกติดีอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่บำรุงนะทุกคนก็คือเราจะต้องบำรุงด้วยเนาะเอ่อ แล้วถ้าตื่นขึ้นมาแล้วยังมีอาการแฮงก์อยู่ล่ะ นั่นก็แสดงว่าตับของเราอะเริ่มจะทำงานหนักแล้ว เพราะว่าตับอะมีหน้าที่กำจัดสารพิษออกจากร่างกายนะคะ ซึ่งถ้าเราแฮงก์มากๆ ก็แสดงว่าตับเราอะกำลังทำงานหนัก ซึ่งกำจัดสารพิษหรือว่าแอลกอฮอล์ที่ตกค้างออกจากร่างกายเราไม่หมด แล้วก็ใครนะคะที่กินเหล้าแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่เมาอ่ะคิดว่าตัวเองคอแข็งน่ะนั่นก็คือจุดหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนที่บอกว่าตับของคุณอ่ะกำลังทำงานหนัก เพราะว่าถ้าใครที่กินเหล้าแล้วเมาง่ายแสดงว่าตับนั้นอ่ะยังสุขภาพดีนะคะ อันนี้ก็คือวิธีเอ่อ <laughs> อันนี้ก็คือวิธีเช็คเบื้องต้นเลย เดี๋ยวทุกคนลองเช็คดูนะว่าใครมีปัญหาเหล่านี้บ้าง แล้วก็ควรดูแลยังไงบ้างเดี๋ยวแพรแนะนำให้ค่ะ ใครที่เช็คตับแล้วว่ามีอาการข้างต้นนะคะ ทุกคนแล้วก็อยากบำรุงหรือว่าอยากดูแลสุขภาพตับของเราให้ดีๆนะคะ แพรก็แนะนำนี่เป็นเจ้าลิปดีเลยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่เกริ่นไปเมื่อต้นคลิปว่า เคยให้คุณพ่อกิน ซึ่งคุณพ่อของแพรอ่ะก็แบบเคยกินเหล้ามาก่อน แล้วก็ทำงานหนักแบบนี้นะคะ แล้วก็กินกินอาหารหนักอ่ะจะเรียกว่ายังไงดีอ่ะคือแพรอยู่ภาคอีสานแล้วทีเนี้ยอาหารหนักอ่ะก็คือของทะเล ซึ่งคุณพ่อชอบอ่าชอบซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกอย่างเงี้ยมากิน แล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นแบบว่าอ่าอ่าสารหนักอ่ะสารหนักหรือพวกแบบสารพิษที่มันหนักๆอ่ะตกในอ่าตกค้างในลำไส้แล้วทีเนี้ยตับก็กำจัดออกไม่หมดด้วยอะไรแบบนี้ค่ะแพรก็ให้กินเป็นเจ้าบิกินฮัทไปเพื่อล้างลำไส้ก่อน แล้วก็ให้กินเป็นเจ้าตัวนี้ไปลิปดีนะคะ แล้วคุณพ่อบอกว่าเวลาตื่นขึ้นมาแกรู้สึกว่าแกไม่หนักตัวเหมือนเดิม อันเนี้ยให้แกกินไปสองกระปุก แล้วแกบอกว่าดีมากเลยพ่ออยากกินอีกนะคะ ทุกคนซึ่งนี่ก็ บ่งบอกได้แล้วว่าคนที่เรารักอ่ะคนที่อยู่ใกล้ตัวเรากินเห็นผล เราก็เลยให้กินต่อนะคะ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งของพ่อแพรวนั่นก็คือคุณแม่ ซึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นโรคนิ่ว นิ่วในไตใช่ แล้วก็เอ่อแพรวให้กินสินค้านี่แหละที่แพรวแนะนำอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากรู้ก็ติดตาม อี พี ต่อไปแล้วกันนะคะ ให้กินไปแล้วทีเนี้ยแกก็แบบปัสสาวะออกมาเป็นตะกอนนิ่วปนกับอ่าเยี่ยวออกมาทุกคนคือมันอัศจรรย์ใจมากเลย แล้วลิปดีนะคะ กินยังไงดียังไงบ้างโอเคเอาข้อดีก่อนเลยเนาะก็คือลิปดีอ่ะช่วยกำจัดสารพิษที่ตกค้างอยู่ในตับ นั่นก็คือเรียกง่ายๆสั้นๆว่าการดีท็อกตับนั่นเอง แล้วก็มีวิตามินที่บำรุงตับเจาะเจาะจงตับอ่ะเป็นพิเศษ แล้วก็ ช่วยต้านมะเร็งตับได้ด้วยนะคะทุกคน คือใครที่เป็นแบบ ไวรัสตับอักเสบหรือว่าตับแข็งอย่างเงี้ย ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเป็นเชื้อมะเร็งต่อไปได้ สามารถกินตัวนี้เพื่อต้านได้นะคะ ส่วนเจ้าลิปดีกินยังไงนะคะ เดี๋ยวแพรจะมากินให้ทุกคนดูเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามก็คือมีคนถามเข้ามาว่า คนที่แบบว่าไม่กินเหล้าอย่างเงี้ยสามารถบำรุงตับได้ไหม บำรุงได้ค่ะ คนที่จะมีสุขภาพปัญหาเรื่องตับไม่จำเป็นแค่ต้องกินเหล้านะคะ แค่กินของมันของทอดเยอะคุณก็เสี่ยงต่อการเป็นไวรัสตับอักเสบบีแล้ว นั่นก็คือไขมันพอกตับนั่นเองนะคะ คือ แพรก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่กลัวเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินของทอดมากๆ โดยเฉพาะเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไข่ทอดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบเป็นอะไรที่มันมันๆนะทุกคน ก็จะช่วยบำรุงตับของเรานะคะ ซึ่งดีท็อกตัวนี้มีวิตามินที่ช่วยบำรุงตับแล้วก็บำรุงน้ำดีนะคะ ให้น้ำดีของเราอ่ะผลิตออกมาได้เยอะ น้ำดีอ่ะมีหน้าที่ยังไงนะคะ ก็คืออ่าน้ำดีอ่ะมีหน้าที่กำจัดไขมันนะคะ ซึ่งเจ้าดีท็อกตับตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงน้ำดี แล้วก็น้ำดีอะค่ะ ก็จะช่วยกำจัดไขมันของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่เป็นไขมันพอกตับแพรก็แนะนำเลยนะตัวนี้ วิธีกินนะคะ ให้เราอ่ะกินน้ำก่อน ให้เราเอาน้ำกลั้วปากก่อน เอาน้ำกลั้วปากให้ทั่วแบบนี้ แล้วก็ฉีกเจ้าลิปดีแบบนี้เลยนะคะ ทำไมถึงเอาน้ำกลั้วปากแล้วก็ ให้ฉีกชอ <laughs> ฉีก
ฉีกซอง
ฉีกซองแล้วก็เออเอาไว้เนี่ยใต้ลิ้นเทเทลงลิ้นได้เลย เพราะว่าลิ้นของเราอ่ะมีเส้นเลือดฝอยเยอะ ซึ่งเส้นเลือดฝอยอ่ะจะสามารถดูดซึมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างอ่ะที่ไม่ให้ผสมน้ำกิน เพราะว่าวิตามินที่อยู่ในลิปดีอ่ะจะเสียสภาพตอนอยู่ในน้ำนะ เพราะฉะนั้นกินให้มีประสิทธิภาพดีที่สุด แล้วก็กินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเราเอง เราต้องกินให้ถูกวิธีนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการกินเลย โอเคค่ะทุกคนกินหมดแล้วก็ให้กินน้ำตามเยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่วิตามินอ่ะจะได้ดูดซึมได้ดีด้วยเนาะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจเจ้าลิปดีนะคะ นี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อหรือว่าสอบถามแพลได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เฟสบุ๊ค หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป YouTube นี้เองนะคะ หรือว่าจะเป็นแอดไลน์ประมาณเลยนะคะทุกคนแพลก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ แนะนำเลยนะคะทุกคนสินค้าเกรดการแพทย์นำเข้าจากอเมริกาผ่านอย.กินแล้วปลอดภัยดีขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แพรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้แพรแนะนำเกี่ยวกับอะไรนะคะ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย